ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ อ่ะวันนี้ร้านแม็กนัมซาวด์นะครับ มีสินค้ามานะครับเข้ามาเล็กน้อยนะครับวันนี้ วันนี้นำ แบรนด์ ยู เอส เอ นะครับตัวนี้จะเป็น คิว เอส ซี นะครับ อ่าเป็นรุ่น D ดี ซี เอ นะครับสองสี่สองสองนะครับ แท้ ยู เอส เอ นะครับ เสียงหวานใสนะครับตัวนี้นะครับ สภาพโดยรวมก็สวยนะครับพี่น้องนะครับ สภาพดีนะครับสภาพยังสวยอยู่นะครับ นะครับเสียงดีใสปิ๊งนะครับ นะครับ สายหวานนะครับ ก็มาดูด้านหลังนะครับ นะครับ อ่าเป็นของแท้นะครับนี่ ยู เอส เอ นะครับพี่น้องนะครับ นะครับ คิว เอส ซี นะครับ อ่ะตัวนี้ ขาย หนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่น้อง ราคานี้คุ้มมากนะครับนะครับ อ่ะตัวล่างนะครับตัวล่างนะครับสายโหดนะครับ นะครับก็วาเทคนะครับวาเทค สภาพดีนะครับสภาพดีสภาพ ก็ยังสวยอยู่นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยครับพี่น้องครับ แรงๆนะครับ สิบ ดี Cyber สิบ ดี นะครับ Cyber สิบ ดี นะครับพี่น้องนะครับ เป็น switching นะครับ รุ่นนี้นะครับโหลดสองโอห์มที่ ห้าพัน วัตต์นะครับแรงมากเลยนะครับ ของใหม่ราคา แตะเกือบ สี่หมื่น นะครับน่าจะ สามหมื่น ปลายนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นแปดพัน หรือ สามหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้นะครับ มือสองสภาพดีนะครับสภาพดีใช้งานได้ปกตินะครับพี่น้องนะครับ มือสองสภาพดีนะครับก็ วาเทคนะครับวาเทค สิบ ดี นะครับ ไซเบอร์ สิบ ดี ตัวตัวนี้นะครับ อ่ะ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะมาดูดอกลำโพงกันหน่อยครับลำโพง สวยๆนะครับนี่นะครับ ดอกเน็กซอนนะครับ อ่าเป็นรุ่น Impact นะ อ่าตัวที่เรารู้กันว่าอยู่ในตู้วาเทคนะครับที่อยู่ ตู้วาเทคสิบแปดนิ้วก็จะเป็นดอกตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ Impact นะครับสิบแปดนิ้วนะครับ อ่า มีเข้ามาทั้งหมด หกดอกนะครับพี่น้องครับหกดอกนะครับ นะครับหกดอก ก็ ดอกมีตำหนินะดอกมีตำหนินะครับสี่ดอกนะครับหนึ่งหนึ่ง สองสามสี่นะครับสามสี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีตำหนิ ขอบแตกนะครับนี่ ขอบแตกนะครับพี่น้องครับขอบแตกนะครับ สภาพดอกก็สวยนะ กระดาษกระเดิดนี่ยังสวยเลยนะครับพี่น้องนะครับ สวยนะครับ กระดาษยังสวยนะครับนี่ นะครับขอบแตกนะบางตัวก็แตกนิดเดียวนะ นี่นะครับนี่ อ่ะนะครับนี่ แตกนะครับก็ต้องไปเปลี่ยนขอบนะครับพี่น้องเอากาวหยอดน่าจะไม่อยู่นะผมว่านะ เปลี่ยนแต่ขอบนะครับเปลี่ยนแต่ขอบใช้ได้เลยนะครับ สวยนะครับนี่ ขอบแตกนะครับนี่ หาที่แตกก่อนนี่นะครับ พี่น้องครับขอบแตกนะครับนี่ อ่ะ ดอกขอบแตกนะครับมีสี่ดอกนะสี่ดอก ขายดอกละหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ ขอบแตกมีสี่ดอก หนึ่งพันแปดร้อยบาท ต่อดอกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ก็สวยกริบเลยนะพี่น้องนะครับ สวยกริบเช่นเดียวกันนะแต่ว่า เบียดหน่อยนะครับ อ่ะดอกน่าจะเบียดนะครับ ตัวนี้ก็ ดอกเบียดก็อ่ะราคาเดียวกันไปเลย หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับตัวนี้ ตอนนี้ไป ถ้าไม่เปลี่ยนไว้ก็ต้องไปตั้งไว้ใหม่นะนะครับเพราะว่าแต่ไว้ยังดังนะครับไว้ยังดังนะครับ กระดาษสวยนะครับนี่ สวยนะครับ อ่ะ อ่ะสรุปแล้วห้าดอกนี้ดอกดอกมีตำหนินะ อ่าตำหนิตามที่บอกเลยนะครับ ดอกละหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ ส่วนดอกนี้นะครับ ดอกนี้ไม่เป็นไรนะครับสวยกว่าเพื่อนนะครับอ่ะหนักครับพี่น้องนะครับ สวยมากเลยครับนี่ตัวนี้ดอกไม่มีปัญหานะครับ นะปกติครับตัวนี้นะครับ อาขาย สามพัน บาทนะครับ อ่ะดอกเดิมสวยนะดอกเดิมสวยนะครับดอกนี้ สามพัน บาทมีดอกเดียวนะครับ ดอกเดิมสวย สามพัน บาท นอกนั้นมีตำหนินะครับ แต่ดังทุกดอกนะครับดังทุกดอกนะครับ ก็ไปเปลี่ยนขอบเปลี่ยนอะไรเอานะครับดอกละ หนึ่งพัน แปดร้อย บาทนะครับผมนะครับคลิปนี้เอาสั้นๆก่อนนะครับ สวัสดีครับ